ครับผู้ใดสนใจอยากสิเฮ็ดตู้ฟักไข่ ทักมาหาผมนะครับ ปัญหาแม่ไก่กินไข่ ไก่หน้าร้อนฟักออกยากจั่งซี้ ผมบอกแนะนำกันแบบฟรีฟรีเด้อครับบ่คิดค่าหยัง อันนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งอุณหภูมิครับ พัดลมสองตัว ความชื้น นี่ถ้าความร้อนเกินก็ดูดออก ข้างในมีไฟสองดวง ถังนี้ก็ได้ประมาณ โอ้ยหกสิบเจ็ดสิบฟองสบายเลยครับ ถ้าซื้อเขาก็หลายตังค์นะครับนี่ ถ้าเป็นหกสิบสิบเจ็ดสิบฟองก็หลายพันครับ ห้าหกพันนะอย่างต่ำ ไอ้ผมใส่มาแล้วครับได้ผล ได้ผลได้ผลแน่นอน ไผอยากสิเฮ็ด สนใจก็ทักมาเด้อครับ ผมบอกฟรีฟรีครับ บอกเบิดขี้เบิดตดเลย นี่ค่าอุปกรณ์นี่ก็ สองสี่หก ประมาณ พันหนึ่งนี่แหละครับพันนิดๆนะบ่เกินนี้นะครับ โอเคครับผู้ใดสนใจก็ ก็ก็ทักมาหาผมนะครับ ผมสิบอก นี่อุณหภูมิ สามสิบแปดมันก็จะตัดหลอดไฟบ่ ทำงาน ถ้าลงมาสามสิบเจ็ดจุดห้า หลอดไฟสองหลอดนี้ก็สิติด นะครับ อ่าสามสิบเจ็ด นะ ติดละ แต่ตัวนี้ผมไปต่อลมใส่ มันติดพร้อม หลอดไฟพัดลมตัวนี้ โอเคครับใครสนใจก็ค่อย ทักมา บอกกันแบบฟรีๆครับแบ่งปันความรู้กัน ดีครับจึงบอกต่อทดลองมาแล้ว